คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมพบกันรอบที่สองแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับรอบที่สองพบกันรอบบ่ายครับเพราะว่ามีท่านผู้ชมนะฮะ เอฟ ซี นั้นคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า นะแอดฝันฉายมาหรือยังตามเลขแอดฝันฉายให้หน่อยนะครับมาแล้วนะครับแอดฝันฉายครับท่านผู้ชมที่ท่านให้ไวนะเพราะว่าท่านเสร็จจากงานไร่งานนาเรียบร้อยแล้วปีนี้เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับนะเรื่องตัวเลขมาไวครับท่านผู้ชมครับแอดฝันฉายงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านให้เลขเด่นตัวเดียวที่เด่นสองนะครับน่าเสียดายครับไม่มีชุด สองหนึ่งหนึ่งสอง นะไม่ว่าจะเป็น สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ครับนะมาในแนวเดียวกันกับพี่ชายแอดมินคมสันเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับน้องชายผมท่านนี้แอดฝันฉายครับนะอย่างการประกาศผลเลขท้ายสองตัวนะ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด เนี่ยขึ้นเลขสองมาเนี่ยนะผมกับแอดฝันฉายนั้นแอบลุ้นแอบดีใจเตรียมจะเฮแล้วนะสุดท้ายเข่าอ่อนครับท่านผู้ชมครับเป็น สองหนึ่ง ครับนะแอดฝันฉายเองนะครับ นอกจากเลขเด่นจะแม่นแล้วนะ นะอย่างงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เลขชุดยังแม่นด้วยนะฮะท่านให้เด่นศูนย์กับหนึ่งจัดชุดหกหนึ่งนะฮะเลขล่างออกหกหนึ่งตรงเลยนะครับนะมาแม่นทั้งเลขเด่นนะฮะแม่นทั้งเลขชุดนะครับแอดฝันฉายเนี่ย นะย้อนหลังไปอีกหนึ่งงวดนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับให้เลขเด่นแปดกับหกจัดชุดแปดสามมาด้วยงวดนั้นเลขล่างออกสามแปดครับท่านผู้ชมนี่นะฮะเลขเด่นก็ยังแม่นเหมือนเดิมครับนะฮะงวดนั้นเลขชุดเข้าด้วยนะฮะมาตัวกลับฮะแต่งวดที่ผ่านมานั้นนะครับพยายามแล้วครับนะฮะเจอสองหนึ่งสกัดดาวรุ่งซะก่อนครับ ก็เลย พลาดไปนะครับท่านผู้ชมงวดใหม่ครับสองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางเลขจากแอดฝันฉายครับเด่นแปดกับเจ็ดครับท่านผู้ชมจัดมาให้สี่ชุดสี่หางเหมือนเดิมนะครับแปดศูนย์ แปดสี่ สองเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ดครับ ตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เห็นเลขแปดไหมครับท่านผู้ชม เห็นเลขแปดไหมฮะ ถ้าใครที่ติดตามแนวทางในช่องเจาะเลขรวยในคลิปก่อนหน้านะฮะวันนี้นะครับก่อนเที่ยงนะ นั่นก็เลขแปดเพียบเลยนะ เมื่อวานนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับพันธมิตรผมนั้นมาเลขแปดกัน มากันทั้งกลุ่มเลยนะครับ อย่างที่บอกครับผู้ชม นะถ้ามาจริงก็มีลุ้นได้เฮครับถ้าไม่มาเนี่ย แนวแนวเลขแปดนี่ เงียบกันแน่นอนครับแนวทางจากช่องเจาะเลขรวยพันธมิตรของแอดคมสันนะครับซึ่งแน่นอนครับ นะฮะท่านคาดการณ์ได้เลยฮะแอดคมสันก็จะวางเลขแปดนี่แหละแต่ว่าจะเป็นชุดไหนนะฮะเพราะผมเองก็มีความเชื่อมั่นนะฮะในพันธมิตรผมทุกๆคนครับเพราะว่าผมคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นสูตรเป็นแนวทางที่เดินดี นะหนึ่งในเลขตัวนั้นที่เด่นมากๆครับคือเลขแปดครับท่านผู้ชม เอาละฮะนี่คือแนวทางจากแอดฝันฉายขอบคุณแอดฝันฉายด้วยนะครับใครที่ตามหาอยู่เอามาฝากแล้วนะครับท่านผู้ชม แนวทางที่สองครับสำหรับบ่ายวันนี้เป็นแนวทางจากเซียนกึ่มร่างทองนะครับงวดที่ผ่านมานั้นสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเลขจากเซียนกึ่มร่างทองให้เลขเด่นสองกับห้านะครับ เป็นอีกท่านหนึ่งที่วางเลขเด่นสองแต่ว่าไม่มีสองหนึ่งหนึ่งสองครับไม่ว่าจะเป็นเจ็ดสอง แปดสอง เก้าสองแบบนี้ครับน่าเสียดายฮะ ทีมงานผมงวดที่ผ่านมานั้นรวมทั้งตัวผมเองนั้นวางเลขสองกันเยอะเลยแต่ว่าไม่มีสองหนึ่งครับ เอาละฮะมาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางจากเซียนกึ่มร่างทองงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นแปดกับสองครับท่านผู้ชมจัดมาให้สี่ชุดสี่หางแปดศูนย์ แปดเก้า สองสี่และก็สองเจ็ดครับชุดสามตัวมีสอง แปดศูนย์และก็สอง แปดเก้านะตามกระดาษที่ผมเขียนให้เลยนะครับท่านผู้ชมนะดูกระดาษเป็นหลักนะครับถ้าผมอ่านตัวเลขผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ผมนำแนวทางเซียนกึ่มร่างทองมาเทียบกับแอดฝันฉายครับ จะชนแน่นอนครับเลขเด่นชนเลขแปดนะครับ แปดศูนย์ครับชนกันนะฮะ แล้วก็สองเจ็ดนะครับ ชนกันที่แปดศูนย์แล้วก็สองเจ็ดนะครับท่านผู้ชม เซียนกึ่มไม่มีแปดสี่ไม่มีแปดเจ็ดเซียนกึ่มมีแปดเก้านะครับ อย่าง อย่างน้อยก็ชนกันที่เลขแปดนะครับท่านผู้ชมสองท่านนี้ฮะ ท่านผู้ชมครับถ้าใครที่ติดตามแนวทางนะฮะ ในช่องเจาะเลขรวยเมื่อเช้านะครับในในช่วงก่อนเที่ยงวันนี้นะนะคลิปก่อนเที่ยงวันนี้ครับ ผมถือ อ่าผมถือว่าผมเอาแนวทางนั้นมามาทวนให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะสำหรับใครที่ดูแล้วก็ถือว่าทวนไปตามกันนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเลขจากตาออสครับตาออสเป็นอีกท่านหนึ่งนะฮะ ที่จับเลขเด่นดึงเลขเด่นแม่นนะ งวดนี้ครับสองมกราคมหกเจ็ดนะฮะตาออสก็ดึงเลขเด่นที่เลขแปดนะครับ <laughs> จะมาไหมเนาะเลขแปดครับผมต้องขออภัยจริงนะครับท่านผู้ชมที่ผมหัวเราะเนี่ยอย่าอย่าว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะ ผมแปลกใจมากเลยนะ ทีมงานผมนั่นทำไมถึงเทใจแล้วก็ไปหลงไปรักเลขแปดกันมากๆจริงๆงวดนี้ฮะ แล้วถ้ามันไม่มาล่ะ จะไม่พากัน <laughs> จะไม่พากันแบบ หงายท้องหงายไส้เลยครับเนี่ยเอาละฮะอีกคนหนึ่งครับคุณแม่ เอฟ ซี ชลบุรีครับ เป็นอีกท่านหนึ่งที่วางเลขแปดนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแปดศูนย์ แปดเก้า สี่แปด หกแปดอย่างเงี้ย แน่นอนครับก็จะตรงกับเซียนกึ่มร่างทองที่ แนวทาง แปดศูนย์ แล้วก็แปดเก้านะครับ ชุดสามตัวนั้นคุณแม่ เอฟ ซี ชลบุรีใช้หลักร้อยเป็น สี่แปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ สี่แปดเก้า แต่ว่าเซียนกึ่มนั้นใช้หลักร้อย ที่เลขสองนะครับเป็นสองแปดศูนย์แล้วก็สองแปดเก้าครับคุณผู้ชม เอาละฮะ ใครที่ถามหาแอดฝันฉายนำมาฝากเลยนะครับฝันฉายนะฮะวางเลขเด่นนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือเลขแปดนะสำหรับวันนี้เซียนกึ่มร่างทองก็มีเลขแปด คลิปก่อนหน้าเลขแปดเพียบเมื่อวานเลขแปดทั้งกลุ่มครับคุณผู้ชมครับแปดจะมาหรือไม่ลุ้นกันครับคุณผู้ชมครับสำหรับงวดนี้ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมและพันธมิตรนะครับสำหรับก่อนนะพี่น้องเด้อลุ้นกันครับแนวทางเลขแปดงวดนี้สิมาบอนะกลุ่มแอดมินคมสันนั่น ไปกันครับขึ้นกระบวนไปแล้วพี่น้องนะขึ้นกระบวนพาป้าเลขแปดไปน้ำกันแล้วครับนะ รถที่เดินทาง แคล้วคลาดปลอดภัยไปถึงจุดหมายเลขแปดบอลุ้นกันครับพี่น้องครับโชคดีโชคหมานสุขสุขคนครับสวัสดีครับ